Change ของเรานะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการที่อยู่ในช่องของ Amarin ที วี นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายการที่มีสาระดีๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าอมรินทร์ทีวีเนี่ยเป็นช่อง Edutainment นะครับ นั่นก็คือคุณผู้ชมสามารถได้ Education ก็คือได้ความรู้และ Entertainment ก็คือได้ความสนุกสนานไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันต่อในช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้ามาฟังปัญหาของสาวๆ เกี่ยวกับปัญหาผิวหย่อนคล้อยเมื่อเข้าสู่วัยเลขสี่กันค่ะ
มีวิธีหรือว่ามีเทคนิคอะไรไหมคะ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะดูแลผิวและเราขอสวยสวยกว่าวัยตัวเองนิดนึงก็ยังดีค่ะ
The Clover Clinic Your Beauty Discovery.
Let's change สวยเปลี่ยนโลก Let's change สวยเปลี่ยนโลก
Swissotel Le Concorde. Great location, great connectivity.
กลับเข้ามาสู่ช่วง Change คิว แอนด์ เอ นะครับ ซึ่งเป็นช่วงถามตอบนะครับ ในช่วงนี้เราจะมีเหล่าดาราคนดังนะครับ หรือซีรีส์ของเมืองไทยนะครับ มาร่วมถามคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพกับความงามกับเรา ในสัปดาห์นี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรแล้วจะตรงกับที่คุณผู้ชมกำลังสงสัยอยู่หรือเปล่า
อืม
เราไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
ช่วง Change คิว แอนด์ เอ
ฝากถามคุณหมอค่ะ ตอนนี้ก็อายุแบบว่า สี่สิบ กลางๆแล้วนะคะ หลายคนก็ถามว่า เอ๊ะทำไมไม่ไปทำโบท็อกซ์ทำไมไม่ไปทำโบท็อกซ์ความรู้สึกตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ การฉีดโบท็อกซ์นั้นมันเหมือนกับเราเราไปทำอะไรให้ร่างกายมันมีโอกาสที่จะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านหรือเปล่า ก็เลยอยากจะถามคุณหมอค่ะว่ามีวิธีหรือว่ามีเทคนิคอะไรไหมคะ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะดูแลผิวและเราขอสวยสวยกว่าวัยตัวเองนิดนึงก็ยังดีค่ะ
ก็จริงๆเราต้องบอกเลยว่า Botulinum Toxin เนี่ยมันมีมานานแล้วนะคะเราค้นพบมันมาตั้งแต่ สองร้อย ปีก่อนแล้วค่ะก็ตัวสารชนิดนี้เนี่ยมันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งซึ่งสกัดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะชื่อ Clostridium botulinum นะคะตัวมันเองเนี่ยมันมีฤทธิ์เรื่องของทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะคะทีนี้ก็คือพอเขาทราบอย่างนี้แล้วเขาก็เอามาวิจัยแล้วก็ค้นคว้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็เอามารักษาโรคต่างๆตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะเอามาทำเรื่องของความงามแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเรื่องของโรคกล้ามเนื้อคอที่เกร็งตัวนะคะอาการตาเหล่แล้วก็กล้ามเนื้อรอบดวงตาอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นแง่ในแง่ของปัจจุบันทีนี้เราย้อนกลับไปตอนที่เขามาฉีดรักษาเรื่องของพวกอาการตาเหล่นะคะแล้วก็เรื่องของโรคกล้ามเนื้อรอบดวงตาที่ผิดปกตินะคะเราก็ค้นพบว่าโดยบังเอิญอีกแล้วว่าการฉีดรอบดวงตาเนี่ยมันทำให้ริ้วรอยรอบดวงตาหายไปด้วยนะคะทีนี้ก็นำมาสู่การฉีด Botulinum Toxin ที่เป็นลักษณะของเรื่องของความงามการชะลอวัยแล้วก็การลดริ้วรอยนะคะเพราะฉะนั้น ในแง่ของ Botulinum Toxin เนี่ยจึงมีความปลอดภัยสูงมากในแง่ของเรื่องของการฉีดในแง่ของเรื่องของความงามนะคะรวมไปถึงเรื่องของการมาลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะสำหรับตัว Botulinum Toxin เองเนี่ยก็ณตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีผลิตจากหลายประเทศมากเลยไม่ว่าจะเป็นในแง่ของอเมริกานะคะแล้วก็ในส่วนของการทำเทคนิคต่างๆเนี่ยก็จะมีในแง่ของประเทศอังกฤษนะคะที่นำเข้า Botulinum Toxin เข้ามานะคะแล้วก็ลองมาทำในเรื่องของ Dermolift ณตอนนี้ก็คือเรามีเทคนิคใหม่ๆนะคะที่ช่วยทำให้ Botulinum Toxin เนี่ย ลดริ้วรอยได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะคนไข้ฉีดแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะหัวเราะสุดยิ้มสุดยกคิ้วได้นะคะฉีดแล้วหน้าไม่แข็งอะไรเงี้ยครับทีนี้ก็ถ้าในลักษณะอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาใช้ Botulinum Toxin เนี่ยเพื่อยกกระชับผิวหน้าแล้วก็ลดริ้วรอยอย่างเป็นธรรมชาติและที่สำคัญก็คือไม่มีเรื่องของ downtime ก็คือคนไข้จะสามารถฉีดแต่แล้ว ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วกลับบ้านได้แล้วก็ไม่มีการเขียวไม่มีการช้ำไม่ต้องพักฟื้นไปทำงานไปช้อปปิ้งไปพบเพื่อนได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับการรักษาด้วยวิธีการ Dermolift นะคะก็เราดูแลเหมือนการฉีดโบท็อกซ์ทั่วไปนะคะอย่างแรกเลยก็คืองดแอลกอฮอล์มาหนึ่งอาทิตย์อย่างที่สองคืองดพวกร้อนๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโยคะร้อน steam ซาวน่าต่างๆนะคะประมาณสองอาทิตย์รวมไปถึงการทำเลเซอร์นะคะประมาณสองอาทิตย์เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการนวดหน้าขัดหน้าถูหน้าประมาณ สองถึงสาม วันนะคะแล้วก็การฉีด Dermolift เนี่ยผลของมันจะอยู่ได้ยาวนานประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะสำหรับคุณเบกกี้ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้การยกกระชับโดยการใช้ Botulinum Toxin จากประเทศอังกฤษเพื่อช่วยทำให้ใบหน้าของคุณเบกกี้เนี่ยลดความหย่อนคล้อยนะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังประสบปัญหาเช่นเดียวกันแบบนี้ก็คงได้รับคำตอบกันไปแล้วนะครับและหากผู้ชมท่านใดนะครับที่พลาดชมรายการของเราไม่ว่าช่วงใดช่วงหนึ่งหรือต้องการชมรายการของเราย้อนหลังในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมก็สามารถได้เข้าไปดูรายการย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจ Let's Change ที วี นะครับแล้วก็อีกมีช่องทางหนึ่งซึ่งเป็นช่องทางใหม่นะครับนั่นก็คือแอปของ ที วี Thailand ซึ่งเราสามารถดูได้ทุกตอนที่ผ่านมาเลยทีเดียวครับอืม
ใช่ค่ะ หรือว่ามีอะไรอยากจะพูดคุยกับเราก็ ไลน์มาหากันก็ได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี Let's Change ที วี นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก Secretary รวมไปถึงสถานที่ถ่ายทำรายการนะคะ Central Central Station Hotel ค่ะ
ครับวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าทางอมรินทร์ทีวีแห่งนี้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรา เลือกเกินเองไม่ได้ แต่เราเลื ทำได้ โดยใจที่เป็นของเรา Will change Will be makeover Will be makeover ทำให้ภาพในความฝันเป็นความจริง